เจ้าซุปเปอร์เกรดถึงไหนเร็ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ดินด่วนดินระเบิดดินอะไรก็ดินไป ดินเหนียวดินร่วน ดินทรายนะ
ตมไม่เอาเลย
ดินขี้ตม เอาหมดนะ เอาสวัสดีครับ
เอ้า
ช่างเก่งยกรถ
รถยก
โอ้ รถยก
เนี่ยมันเป็นปีแล้วเด้เรียนติดเรียนตืดกัน
มาไปยังไงมายังไงนี่ ปิดอูแล้วเหรอ ฮะ
ปิดปิดชั่วคราว
<laughs> โอ้ปิดชั่วคราวเหรอ เอได้ข่าวว่าไปกินข้าวกับสาวมาใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อะไร
ได้ข่าวว่าไปกินข้าวกับสาวมาผู้สาว
ใช่
มีสาว
แอบคุยกันเหรอ
ฮะ
แอบคุยกัน
พี่กรองข่าวได้ยัง
ไม่ได้แอบคุยกันโจ้งๆนี่แหละ
ฮะ
คุยกันโจ้งๆนี่แหละ
สายสืบอะไรเขาลงช่องตูมตูมอยู่นั่นนะ
ไม่ได้แอบ
ช่องช่างเอียวเจ๊จ๋า
สนามมันไปเลยครับ
อืมวันนี้มาทำอะไรครับนี่
มาช่วยจานอสทำซุปเปอร์เกต
อืม
มากับฝนฟ้า
เสียติน เสียตินจ้างช่างใหญ่มาจากกรุงเทพเลยครับ เอานี่เขาตัดหญ้าออกมาเลยตรงนี้ปกตินี่เป็นหญ้าเนเปียนะ เนี่ย
มองรถไม่เห็นหรอก
อืม
ว่าจะข้ามถนนได้รถมาเร็วอย่างเลย
ใช่ใช่เนี่ย
พี่ จับดีๆด้วยเดี๋ยวมันเละคัสซีผมหมด
<laughs>
โอ้ ไม่ไม่ไม่
โอ้นี่มาสามคนเลย นี่จานออส หมอตาล น่าจะมาเดิน แป๊บเบรกหรือเปล่า
ผมถอดครับแต่ผมจะให้ช่างเก่งประกอบ
ช่างเก่งก็มาเดินสายไฟแล้วก็ประกอบ เอ่อแป๊บเบรกแป๊บลมนะครับ โอ้เครื่องมือน่าจะเป็นของ
เครื่องนี้ให้มันติดเหมือนเดิม
ช่างเก่ง อุ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ดินด่วนผมยังไม่ได้เสื้อเลยเนี่ย
เสื้ออะไร
เสื้อพี่อะ
จริงอ่ะ
สามปีแล้วเนี่ย
ถอดเลยถอดเลย
วู้
เอาเสื้อไหมนี่เสื้อนี่เอาไหม
ไม่เอา
นี่
ไม่มีดินด่วนไม่เอา
โอ้ ได้ได้ได้
ผมด้วยนะ
อืม นี่เอาเสื้อแบบนี้นะ
ใช่ครบหมดเลย
พี่ทำนี่แขนยาวอ่ะดินด่วนอ่ะทำยัง
หลบฝนก่อน
เนี่ยผมใส่เสื้อท็อปแท็บสามปีแล้วเนี่ย
อันนั้นท็อปแท็บเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่แท็บบริจาคให้
นี่ นี่ต้องนี่ต้องจารัดนี่นี่ดูดิ
ผู้ช่างเก่งมีทุกช่องอะไรช่างเก่ง
ร่อนลูกร่อนหมดแล้ว
<laughs> นี่ใส่เสื้ออย่างนี้ทำงานนี่มันเปื้อนเด้พี่
เอา
อะไร
เอามาใส่ทำงานไม่ได้ใส่ออกงาน
โอ้
ใส่ทำงานทุกวันเลย
เอาฝนมาแล้วนี่ จะได้ติดเครื่องไหมนี่
นั่นแหละดิ แรงขึ้นแรงขึ้นดินด่วนมานี่เอาใจช่วย เขาทำงานกันอยู่ดีๆดินด่วนมานี่ชุ่มฉ่ำ
นี่ฝนผมเอาฝนมาฝากเหรอเนี่ย ฮะ
ใช่ ไปสระบุรีก็ตกยันสระบุรีแล้วมั้ง
<laughs> ไม่ตกแล้วทางนู้นอ่ะ เออ อุ้ย ตายเลย ร่มก็ไม่มี
กลางร่มไม่ใครอยู่นู่นเหรอ
เออ
ที่จะเอานี่ไปขังข้างใน
กางกางร่มให้ตากล้องตัวนี้
ไปนู่นเจอเสียใหม่ไหม
ไม่เจอนะ
แล้วบีอ่ะ
เจอแต่บี
อ๋อไปสองคันเหรอ
บี
เอเอ ไอพ่วงเอาไปป่ะทีเลอร์
ไปคันเดียว
อ๋อไปคันเดียว
ไป เอ สิบแปด คันเดียว เอาทีนี้ทำงานตากฝนเลยวันนี้
ตอนตอนถอดก็ถอดได้นะตอนใส่ล้วงเลยเด็ก
ทำงานตากฝนดีแล้วดีกว่าตากแดด
ยอมตากแดดดีกว่า
เปียกเลยทีนี้ เอาไงล่ะ
ก็ทำไปแล้วล่ะ มันตกแรงแล้วค่อยหยุด
อันนี้อันนี้ อันนี้ของช่างเก่งเลยเครื่องมือ
ครับ
ฮะ
ใช่
โอ้โห
เครื่องมือออกภาคสนามเครื่องมือในอู่ก็อีกส่วนหนึ่ง
อื ม
อันนี้เครื่องมือออกข้างนอกอย่างเดียว
ไปลุยน้ำไปลุยน้ำหน้าทกสวันเดียวเขากลางทางเลย
เมื่อคืนนอนไหน
บ้านเสียติน
แอบไปนอนกับสาวหรือเปล่า
ไม่รู้ไปถามครูเอ๋ดูดิว่านอนไหน
<laughs> ทำไง เอาเอาร่มไปกลางตรงนู้นไหม
ไหนเดี๋ยวตกน้ำน่าหยุด
มันไม่หยุดเด้มันจะตกทั้งวันเพราะว่า deflation มันลง
คนคนคนจะหยุด ตกหนักคนไม่หยุดอ่ะ
<laughs> คนหยุดเหรอ ไอตอนไม่ฝนก็ไม่มาทำนะ
เนาะ
อืม
เอ๊เราจะเข็นไปทำร่มตรงไหนดีวะ
ไม่มีหรอก
ฮะ
ไม่มีร่มหรอก
ร่มล็อกมีไหม คนดีตรงนู้นนู่น
เออทำไมไม่เอาเต็นท์ในนั้นมากางอะเต็นท์
โอ้เออนั่นแหละไอไอช่องนู้นเห็นเขานั่งบดข้าวโพดอยู่กลายเป็นรถทำรถแล้ว
ฮะ
ไอช่องนู้นอ่ะ
ไหน
ไอที่ไอที่ตอนแรกก็บดข้าวโพดขายไม่เหรอ
มันมีรถจอดอยู่
เดี๋ยวเราไปดูเจ้ายักษ์ก่อนนะครับ อู้คันนี้ สตาร์ทเครื่องจะไปไหนเนาะนี่ เจ โอ แปด อี สี่ Effect โอ้ยฝนตก ไร สวัสดีครับช่างเอ็ก
พอไหลลง
ฮะ
ไหนลง
วันนี้เสร็จไหมสี วันนี้เสร็จไหม
สีจะติดคนก็เสร็จแน่เลยเนี่ย
เอ๊ไม่เห็นชายใหญ่เลยครับ สวัสดีครับชายใหญ่ ไปไหนเนาะ เอานี่ใส่ราวไฟแล้วสินี่นี่นี่ข้างบนนี่ ใส่เรียบร้อย มีเจ้าของแล้วพ่อเนาะ ทำงานตากฝนเลยครับ สวัสดีครับช่างโบ ถึงไหนแล้วครับเจ้ายักษ์ของผม โอ้โห มาเช็คหน่อยมาเช็คหน่อยนะ นี่นี่นี่โอ้โห วางก้างปลาแล้วเรียบร้อยครับ นี่จะเริ่มวางกระบะแล้วนะครับจะเริ่มทำกระบะแล้ว เดี๋ยวนับก้างปลาก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้ารวมตัวนี้ก็แปดแล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งเป็นเก้า นี่มาดูช่วง หัวกับกระบะครับ ความ ความกว้างตรงนี้ก็จะประมาณสักสิบห้าเซนนะครับ ตรงนี้ ช่องนี้จะประมาณสิบห้าหรือว่าสิบสามนี่แหละ จำไม่ได้ครับ คืบหน้าไปเยอะครับ ไม่รู้ว่า ต่อ กระบะบนรถแบบนี้นะครับมันจะทำยากหรือเปล่านะ มันจะเชื่อมหรือว่าอะไรยากไหมต้องรอชมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรครับนี่ วู้ วอป่ะนั่น ขายไหม โอ้ย หน้าแปดป่ะนั่น ฝนเอ๋ยฝน ได้โปรดหยุดก่อนนะพี่น้อง <laughs> พี่น้องฝน เฮ้ย ไปสระบุรีวันหนึ่งกลับมาก็โอ้โห คืบหน้าไปเยอะเลยครับ ไวมากนะครับ ทำอะไรครับลูกปี้
อ๋อ
สายลม
พวกกับไฟไปจี้แล้ว พวกกับไฟไปจี้
คือ
พวกตัดแก๊สแล้วลูกไฟมันไปโดนมันเลยรั่ว
อ๋อมันรั่ว
อืม ก็เลยต้องแก้สถานการณ์ต้องเอามาต่อกัน
อุ้ย น้ำรั่วน้ำรั่ว
ต่อกัน
นี่อันนี้ยังไม่เชื่อมเต็มนะ ยังแต้มไว้อยู่ เดี๋ยวข้างหน้าต้องไล่ถอดออกให้หมดนะครับ นี่ชุดกันชนชุดไฟ ฝากระโปรงหน้าต้องไล่ถอดให้หมดนะครับเพราะว่าจะเอาชุดแปลงหน้ามาใส่ นี่หรือเปล่าเสา อันนี้น่าจะเป็นเสาของเจ้ายักษ์นั่นแหละนะครับ สูงเท่าไหร่ประมาณสักแปดสิบ นะครับไม่ถึงเมตรนะเนี่ยน่าจะแปดสิบเซน เอา ก็เหล็กคัสซีเทียมก็จะเป็นหน้าหกนะครับ แล้วก็รองด้วยประมาณสี่หุ่นนะครับ เหล็กรองตัวนี้จะไม่ไม่เชื่อมครับไม่เชื่อมวางไว้เฉยๆนะครับ นี่ ไม่มีเชื่อมครับ วางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็จะทำการ ยึดน็อตตรงนี้ครับ ฝั่งละตัวนะครับ เจาะตรงนี้ ยึดน็อตนะครับ ให้ดูรอบคัสซีเลยนะครับ โอ้ก็ค่อยอภัยแล้วลงมาลงมา นี่ทำสี หลังคาครับ ช่างเอ็ก วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ นี่หมอตาลทำอะไร
ได้ลงบ้างเหรอ
ฮะ
จะล้ม
จะเป่าลม ตัวนี้เป็นตัวจามของซุปเปอร์กีดเหรอ
นั่นแหละ
โอ้ยมันเล็กโทษว่ะ
เล็กอะ
เล็ก เดี๋ยวพาไปดูเอ่อของเจ้ายักษ์นะ
อู้สูงเลยนี่นะ
หึ
สูงอ๋อเขายกนั้นขึ้น
นี่ <laughs> ยังใหญ่อ่ะ เออ
โอ้เป็นถังแบบรวมกับแบตนี่เลยเนาะ
เดี๋ยวแบตเนี่ยจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
ทำไมไว้ตรงนี้ไปเลยทำท่อไม่ได้
จะเอาถังลมตัวเนี้ยขึ้นมาตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็นหูช้างคู่นะครับหนึ่งสองครับ คู่เลย เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ไปดูทีมงานรถเกี่ยวกันหน่อย สวัสดีครับช่างเทือง
ครับ
คงจะไม่ได้เกี่ยวข้าวหรอกพายุเข้า อดเลย
อย่าอดอยู่งาน
<laughs> คันนี้เสริมแหนบ ตัวนี้เป็น เจ โอ แปด อี นะ ยังไม่มีเจ้าของ เครื่องเท่ากันกับเจ้ายักษ์นะครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบแรงม้า ปกตินี่มาจากเมืองนอกนี่จะสองอันใช่ไหม มันต่ำไปครับ เสริมอีกตัวพอดีเลย
แผ่นรองไว้นี่ก่อน
สะดือสะดือต้องใส่ใหม่ไหม
ไม่ต้อง
พอดี
นี่มันเอาแผ่นรองนี่ออก
โอ
อ้าวโอ้ยเจอกันอีก้แล้วโอ้โห
ยเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจออีกเจอซ้ำเจอซากเจอแบบซ้อนซ้อนเงื่อน
เจอแล้วก็ไม่อยากเจออีก
เนี่ยใส่เข้าไป
อันนี้กำลังประกอบอะไรถังลม
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะพี่น้อง
ไม่ไม่คลิปเดียวครับ อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับไม่มีคลิปที่สองครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะพี่น้อง เอ้ย ก็ซุปเปอร์เกรดก็จะเสร็จก็ประมาณสักร้อยคลิปนะพี่น้องนะ
ฮะ ถ่ายคลิปเดียวครับ
ทำไม
ขี้เกียจถ่ายเยอะ
ไม่อยู่เลยใช่ไหมจะไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่นี่แหละ อยู่นี่ทั้งวัน
จะอยู่ทำไม
วันนี้ โอ้ อยู่เป็นกำลังใจตัว
ไปอยู่ไปเดี๋ยวลังนึงไป
โง่
เฮ้ยไหวเปล่า
ไหวเปล่าวะพี่ไหวเปล่า
พี่อะไรวะ
ไม่ไหวไม่ไหวลดละเลิก บวช ฝนมาแป๊บเดียว
ก็ดีแล้วฝนมาแป๊บเดียว ฝนมานานในยุ่งเลย
ผมไม่ฝนไม่ยอมกลับบ้านด้วย
ใช่ เดี๋ยวงานเข้าพี่วุฒิอีก
ฝน อ๋อ ฝนอยู่นู่นนี่ยโส
อ๋อ
น้ำฝนน่ะ
ก็ตามพี่มาไม่ใช่นี้
เฮ้ย
พี่บอกฝนตามมา
คือไปส่งอยู่เมื่อคืนดูเลย
สามพันไรค่ะ
เอาขันขัน <laughs> เฮ้ยออดอู้อันนี้เปื้อนเลยเออ
อยู่ธรรมดา มันต้องมีเปื้อนบ้างแหละ
โอ้อันนี้
มันต้องมีการลงทุน
วันนี้เสร็จแน่นอน
ใครบอก
ประกอบชุดทิฟฟี่
ใครบอก
ดีคอเจน
เดี๋ยว
อีสามพันไรค่ะ แรกเป็นกึ่งดอกอัน
ใส่ผิดใส่ถูกอยู่นี่แหละ
ใครเก่งแท้มึงก็ถอดได้อย่างนี้
คนถอดไม่ได้ประกอบ
เนี่ย
คนประกอบไม่ได้ถอด
จานโอนั่งหัวเราะ
สบายใจเลยแหละ
มันมีลายนี้ มันไปทางไหน มีไหม
นี่ นี่นี่อันล่างอยู่หัวนี่ น่าจะ
มันมันมีแต่หัวไปข้างหลังใช่ไหม หัวไปหลังหมดเลยใช่ไหม
หมอตาลนี่คาบตลอดเวลาเลยนะ
ดับ อ้าวแล้วมันดับเนี่ย
ไม่คาบไม่ได้เหรอ
ไม่มันไม่ใช่
ไม่ไม่
อืม โอเคครับพี่น้องก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับเดี๋ยวจะติดตามให้ดูนะครับ เดี๋ยวพอเชื่อมเต็มเอ่อเชื่อมพวกนี้เต็มนะครับต้องเชื่อมเต็มก่อนนะครับแล้วก็ วางพื้นวางเสานะครับ อีกไม่นานอีกไม่นานนะครับ
รออยู่ล่ะขอท้ายอยู่ ดู
อันนี้ก็เป็นคัสซีเทียมของลูกค้าอุบลนะครับ ต้องเป๊ะครับต้องเป๊ะ
ทำมาอยู่ก็ต้องตัดทิ้งเลย
ไปต่อใหม่เลย
ไม่รอแล้ว ต่อไม่อยู่เลยก็ต้องตัดสายทิ้งแล้วเนาะ
โอเค